สวัสดีค่ะทรายนะคะวันนี้นะคะ เรามาพอดีพาน้องๆมาสัมมนาเนาะเราก็ได้แวะมานะคะที่จังหวัดจันทบุรีเนาะแล้วก็ search หาใน Google เนี่ยค่ะแล้วก็เจอสถานที่ตรงนี้ ซึ่งปกติเป็นคนช่วยหมาช่วยแมวอยู่แล้ว แล้วก็พอดีได้มาเจอเรือนมาลีที่นี่นะคะ แล้วก็วันนี้อยู่กับพี่มาลีแล้วนะคะสวัสดีค่ะ เราก็ได้เห็นบรรยากาศหมาแมวนะ ว่าแบบมาดูว่าน้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะทรายก็อยากให้คนที่ติดตามเพจเนาะหรือว่าคนที่แบบมีใจรักสัตว์อยู่แล้วอะไรเงี้ยอยากให้มาที่นี่ก็วันนี้ได้เอาอาหารต่างๆเนาะแล้วก็ได้มีร่วมสมทบทุนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยทรายอ่ะอยากให้แบบเห็นว่าจริงๆวันนี้พาน้องๆที่บริษัทมาด้วยแต่บอกก่อนนะคะว่าลองถามน้องแล้วน้องไม่เคยมีประสบการณ์ในการมาแบบนี้เลย แล้วทรายเชื่อว่าถ้าใครที่เคยได้เข้ามาตรงนี้นะคะ ก็ครั้งต่อไปที่เราเจอหมาจรข้างนอกอ่ะเราจะไม่ได้ไล่แล้วแต่เราจะแบบเอ้ยมองหารสลูกชิ้นมองหารสไก่เนาะที่เราจะแบบหยิบยื่นให้น้องกิน feel มันจะเปลี่ยนไปค่ะแต่ก็อยากให้ทุกๆคนเนาะได้มาทำบุญนะคะ ที่นี่จริง ๆ แล้วว่าอยากให้มาร่วมทำบุญอยากให้มาซื้ออาหารให้น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีจังหวะเนาะได้พาบริษัทมาสัมมนาอย่างเงี้ยค่ะใส่เชื่ออยู่อย่างหนึ่งค่ะว่าการที่เราพาน้องมาแบบเนี้ยคือมันก็เพื่อให้เขาคลายเครียดด้วย แล้วก็มันเป็นประโยชน์อะต่อการที่แบบเวลาเขาพบเจอลูกค้าหรือเขาคุยกับลูกค้าอะไรเงี้ยจิตใจมันก็จะอ่อนโยนอะไรหลายๆอย่างนะคะ ก็ได้ขึ้นน้องๆแหละเนาะได้ทำบุญด้วยนะคะ ก็วันนี้ดีใจมากที่ได้มาที่นี่ค่ะ ก็ขอบคุณพี่มาลีมากๆ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ